สวัสดีครับผมจ่าบอยเจวีนะครับผมไอ้ขวัญมันพาหัวเราะ <laughs> อ่ะคลิปนี้นะครับจะมาสอนนะครับปอกสับปะรด ภูแลนะครับภูแลหรือว่าสับปะรดทั่วๆไปก็ได้นะครับอันนี้ก็คือจากประสบการณ์ที่ผมได้ ทำก่อสร้างมาก่อน ไม่เกี่ยว <laughs> เคยทำสับปะรดขายครับผมอ่าเดี๋ยวจะให้ดูทั้งภาพใกล้และก็ภาพวงกว้างนะครับอ่ะต้องอนามัยนิดนึงนะครับเพราะว่าสับปะรดภูแลเนี่ย ถ้าเราปอกแค่ลูกสองลูกไม่เป็นไร นะครับ แต่ถ้าปอกขายเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องนะครับมือนี่ทะลุเลย ก็ซื้อถุงมือนะครับซื้อถุงมือมา อ่าเราเลือกสับปะรดนะครับอ่ะ นี่ดีกว่าเดี๋ยวผมจะทำแบบ แบบขายนะครับ มีดต้องคมนะครับมีดต้องคมนะครับต้องคมไว้ก่อนโอ้ภาพ จอแสงไม่ค่อยดีเลยไม่เป็นไรอ่ะดูรู้เรื่อง นะครับ ก็เริ่มหั่นเลย นี่ นี่ครับเนื้อสับปะรดภูแลนะครับเนื้อสับปะรดภูแล แก้วเลยนะครับผมจะทำแบบนี้นะครับแบบเอ่อ แบบควัน ที่เอาคั่วไว้นะครับเอาคั่วไว้เอาคั่วไว้จับกินนี่แหละนะครับ หรือภาษา อังกฤษเขาเรียกจับแห้นนะครับ นี่ ถ้ามีดคมมันก็จะ เข้า ถ้ามีดไม่คมมันก็จะเละนะครับ อืม จะใช้เขียงก็ได้ไม่ใช้เขียงก็ได้นะครับผมจะใช้ปอกแบบนี้เลย หรือ ถ้าปอกขายนะครับเอาตาไว้เยอะมันจะได้มันจะได้หั่นสวย ตาไว้เยอะนะครับ แต่ถ้าปอกกินเองเนี่ยผมเอาตาไม่เหลือเลยนะครับ ไม่เหลือเลยตาเนี่ยเอาแบบนี้เลยให้ตาไม่เยอะนะครับ เวลาเราเฉาะตามันจะสวย อืม วิ่งชนกล้องนะหมา <laughs> เฮ้ยมาใกล้กล้องแล้วหมามาระวังระวังกล้องเอามันออกไปเอามันออกไปนั่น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  หมากับแมวครับพี่น้อง <laughs> มันจะเล่นกล้องผมซะแล้ว ปอกเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่านานแล้วผมไม่ได้ปอก นี่ก็มาเล็มเล็มช่วงไอ้ชุดนี้หน่อย โอเค ทีนี้มันจะมีมีดนะครับมีดเฉาะตาเราดูก่อนว่าตามันไปทางไหนที่เราจะปอกแล้วสวยอ่ามันมาทางด้านนี้นะครับมาด้านนี้ มาทางขวานะครับถ้าถนัดซ้ายก็เฉาะทางนี้ถนัดขวาก็เฉาะนี้หรือว่ากลับหัวก็ได้ครับนี่ผมเลือกกลับหัวแล้วกัน ฟืบแทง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 ฟืบนี่ออกมาแล้ว แล้วแต่นะครับถ้าต้องการให้มันเอียงมาก ตานี้ไม่เอียงเว้ย ผมทำผิดข้าง ทำผิดข้างครับพี่น้องไม่เป็นไร อ่ะเรากลับข้างใหม่สมมติว่าทางนี้มันมันไม่สวยนะครับกลับข้างด้านนี้ได้เลย อ่ะด้านนี้นะครับ มา นี่ กระเทยหัวเราะครับผม นี่อ่ะผมให้ดูสองแบบเลยกันนะครับเมื่อกี้ทางที่ผิดนะเมื่อกี้เอาผมตั้งใจให้ผิดแหละ <laughs> แก้ตัวน้ำมันขุ่นแล้ว เฉาะเฉาะเฉาะมีดนี้หลายปีแล้วไม่ได้ไม่ได้เฉาะนะครับมันก็เลยไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ถ้ามีดพวกนี้ใหม่ๆเนี่ยคมมาก ปึ๊บ นี่เห็นไหม กลายเป็นว่าสับปะรดลูกนี้มีสองลายนะครับพี่น้อง อ่าเล็มหน่อยเล็มหน่อยเดี๋ยวมันกัดลิ้นลูกค้าเอา นี่ชึบชึบชึบ เลาะปุ๊บหน่อยชึบนี่นี่ ปลาหลอกที่ทำช้าๆเนี่ยให้มันดึงเวลาได้แปดนาที <laughs> มั่ว สรุปแล้วนะครับนี่ด้านอีกด้านหนึ่งด้านที่ แล้วแต่คนชอบเนาะผิดก็ได้ว่าผิดไป อันนี้ด้านที่สวยงามอีกแบบหนึ่งนี่คือสับปะรดภูแลที่เราปอก ทีนี้ถ้าเราจะหั่นนะครับเราก็นี่เวลาผมจะไปแช่เย็นผมก็จะปอกเอานี้ออกเนี่ยเนี่ย ให้มันขาวนะครับให้มันขาว ปอกอย่างเงี้ย แล้วแต่เรานะครับเราต้องการจะปอกก็ได้แล้วแต่ จะกินอย่างนี้เลยก็ได้ อืม ทีนี้จะปอกไม่ผิดแล้วนะครับ จะปอกไม่ให้ผิดนะพี่น้อง อ่ะเสร็จแล้วพวกนี้ก็เก็บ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  อ่ะเป็นคลิปที่ผมทำแบบปุ๊บปั๊บนะครับไม่ได้เตรียมไว้ อ่ะโอเค หั่นเลยคว้านก่อนนะครับคว้านคว้าน คว้าน อย่าคว้านแรงนะเดี๋ยวมันโดนขั้วนะครับโดนขั้ว อืม ก็สามที อืม แบบนี้นะครับหรือเราต้องการที่จะเอาใช้เขียงนะครับก็อย่างนี้เลย โอ้กล้องมันต่ำไปนะครับ เอาหัวเอาหัวไว้รองพื้นก่อนเพื่อไม่ให้มันดำนะครับไม่ให้สกปรก หั่นตามโค้งนะครับหั่นตามโค้ง นี่ทำมีดเหมือนมันโค้งอ่ะนึกออกไหมโค้งตามลูกนะครับ ระวังมือด้วยนะครับมือไม่เอานะครับมือลูกค้าไม่กินนะครับ นี่ อันนี้ผมเอาตาออกเยอะหน่อย เพราะลูกมันเล็ก เสร็จแล้วก็หั่นหัว แล้วก็เล็มครับเล็มเล็มจุดที่เขียวๆอ่ะ ทีนี้จะไม่พลาดแล้วนะครับผมเล็งตาโอเคถูกแล้วครับเฉาะเลยพี่น้องใส่เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
กินสับปะรดเยอะนะครับตาได้ดี เขียวนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืมเสร็จแล้วแป๊บเดียวนะครับ
นี่ แล้วก็เล็มหน่อยนึงถ้ามันเห็นตาอยู่นะก็เล็มหน่อยนึง นี่ถ้าสับปะรดที่มันใหม่ๆเนี่ยนะครับมันก็จะแข็งทีนี้การทำให้มันกรอบเนี่ยเราใส่น้ำปูนขาวเอ้ยปูนแดงพี่จุดน้ำปูนแดงก็คือน้ำที่เขากินหมากนี่แหละนะไปแช่น้ำแล้วตีตีให้มันนอนก้นก่อนนะครับแล้วก็เอาไปแช่ไว้สักสองนาทีนะครับเสร็จแล้วก็เอาขึ้นมา ใส่น้ำเกลือก็ได้นะครับน้ำเกลือ นี่ เดี๋ยวปอกเรื่อยๆเลยบอกว่าผมชอบมากนะครับสับปะรดเนี่ยกินกับข้าวได้เลย ไม่ต้อง มีอาหารตัวอื่นก็กินได้อยู่ได้ อ่ะอันนี้เราจะทำแบบ คั่วเหมือนเดิม
ควันก่อนนะควันควันควันมือเบานะอย่าให้โดนขั้วโดนขั้วปุ๊บก็ไม่ได้ไม่ได้จะไม่ได้ที่จับนะครับ เราจะปอกที่ได้ปอกที่ได้ปอกให้มันสวยๆหน่อยจริงๆมันก็ผ่าไปเลยนะครับตัวนี้ผมไม่ทำนานละ อุ้ยเกือบผ่าเห็นไหมมีคม ผมจะหั่นเยอะมาหน่อยนึงเพื่อให้มันลองให้มันตรงนะครับ ผมโต๊ะมันต่ำครับขออนุญาตผ่านี่เลย เขียวๆหน่อยนะครับ ให้มันเขียวเลยให้ตาออกนิดเดียวแล้วก็เอาไปหั่นเอา มีดไม่ให้คมมาก มีดปอกสับปะรดต้องคมมากๆนะครับต้องคมแบบเฉาะแบบทีเดียวเลยเห็นไหมเข้าลึกแล้ว โอเคเล็มที่เขียวออกเขียวเนี่ยนะครับผ่าไปนี้แหละ
ถ้าเราต้องการน้ำหนักนะครับอุ้ยเกือบไปแล้วครับพี่น้องอุ้ย อืม ทีนี้มาดูตามัน โอเคตามาซ้าย แล้วก็ไปซ้ายเลยครับพี่น้องตามนี้เลย
ปึ๊บถ้ามันโค้งไหนก็โค้งตามไปครับโค้งตามไปเลยปึ๊บ อืม ไปเลยนะ ถุงมือเล่นครับถุงมือเล่น นี่เสร็จปุ๊บ
เรียบร้อยครับผมนี่สับปะรดภูแลแท้จากเชียงรายยังมีจำหน่ายอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าล็อตนี้หมดเนี่ยผมก็จะสั่ง จากสวนใกล้เคียงกันนะครับที่เขายังพอมีอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็ เอาไปแช่น้ำปูนแดงเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวผมลองปอกลูกฉ่ำๆดูนะครับว่าข้างในมันเป็นไงบ้าง
นี่น่าจะมีมีช้ำนะครับมีช้ำเพราะว่าตอนที่ไปเก็บมันมาหลายวันนะครับโดนฝนมาด้วย ว่าเดินทางโดนฝนโอ้โหตกตั้งแต่ตั้งแต่เข้าเชียงคำพะเยานะครับมาถึงอำเภอร้องกวางไอ้อำเภอสองนะครับตกยาวมาเลยบนภูเขาด้วยนะครับ พอดีครับผมก็ใส่รถรถถังผมไม่ได้มาเอาไว้ข้างบน ลูกนี้ก็โอเคได้อยู่ส่วนมากคนนิยมลูกเล็กนะครับลูกเล็กมันได้เยอะ อันนี้เป็นไซส์ไซส์เกรดบี ลูกใหญ่ๆสวยส่งนอกหมด บ้านเราได้กินแบบลูกเล็ก แต่พอฤดูกาลที่มีผลไม้ตามฤดูกาลออกอย่างทุเรียนเนี่ยราคาไม่ได้ตกทันทีแต่ถ้าอยู่ที่ก็แพ นะครับที่แถวสนามวงสองเขาขายขึ้นโลสิบบาทตกโลร้อยยี่สิบอ่ะลูกสดนะครับลูกสดถ้าหน้าสวนเนี่ยห้าบาทสิบบาทแปดบาทสิบกว่าบาทเงี้ยแล้วแต่ช่วงตกก็สามบาทชาวสวนที่ผมเคยมาขายสมัยก่อนเนี่ยแรกๆเขาส่งมา
แบบดีๆอยู่นะครับพอหลังๆไปปุ๊บเนี่ย ชาวไร่ชาวสวนเขาเร่ง จำหน่ายก็เลยเอาแบบลูกอ่อนๆมาให้ผม ผมเสียลูกค้าหมดเลย ผมเลยเลิกทำ ผมไม่มีตับ <laughs> ไม่พอใจผมไม่เอาเลย นี่นี่นี่ เราก็เลาะเลาะเหมือนเดิมครับผมอ่าดูทั้งกล้องนี้ด้วยนะครับ มีสองกล้องให้ดูนะครับ ทีนี้จะให้ชายขวัญมาทำนะครับทีนี้ อ่าเดี๋ยวสักพักจะเจอแขกรับเชิญเรานะครับ มาลองดูแล้วก็ฝึกทำจะได้ทำคลิปนี่ ต่อไปมีเมียเป็นชาวสวนเชียงรายเนี่ยเองจะได้ทำสับปะรดเป็น นี่ มาดูความเละเทะของชายขวัญนะครับต่อไป <laughs> ไม่แน่นะอาจจะทำสวยกว่าผมอีกดูตัวอย่างไว้เนี่ยเนี่ยเขาเฉาะ ปอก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  นี่นี่นี่ ปึ๊บแค่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เล็มหน่อยนึงอันไหนที่มันยังเห็นตาอยู่ก็เล็มไปหน่อยนึง ก็อันนี้มีช้ำนิดนึงนะครับพี่น้อง ช้ำเราก็แทงเข้าไปให้ลึกก็ได้ คว้านเข้าไปเลยนะครับไม่เป็นไร พอเราไปหั่น นะครับเราไปหั่นก็ เดี๋ยวจะสอนวิธีหั่นนะครับวิธีหั่น ก็แล้วแต่เราเราต้องการแบบ ไอชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะครับผมก็ส่วนมากผมก็จะชำแหละแบบ แบบเอาเอาแกนด้วยนะบางทีก็เอาแกนออกอ่ะไม่เอาไม่เอาแกนนะแบบนี้ไม่เอาแกน อ่ะแบบแบบไม่เอาแกนดีกว่าตัดขั้วทิ้งไปเลย นะครับไม่เอาแกนนะครับ ผมจะผ่าแบบนี้ผ่าเป็นสามเหลี่ยมลงไป ปึ๊บ ปึ๊บนี่แกนทิ้งนะครับก็จะได้แบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ อ่าผ่าแกนออกแกนกินได้นะครับแกนนี้เป็นยาระบายขับถ่ายอย่างดีเลย นี่ นี่ ใครที่ทานข้าวท้องผูกนะครับสับปะรดช่วยได้เยอะนะครับนี่ เห็นไหมชิ้นเนี้ย นะครับไม่ต่ำกว่ายี่สิบบาท หั่นในถุงนะครับภูแลมันจะแพงมากนะครับ เดี๋ยวมาชิมก่อนดีกว่า อืม เหมือนแตงโม อืม ไม่ใช่สับปะรด เนี่ยครับกินข้าวอิ่มๆเนี่ย ใส่เลยพี่น้อง อืมอืม ไม่มีใครเห็น นะใช้ขวัญทีนี้ พบกับแขกรับเชิญของเรานะครับผม ชายขวัญลอยซี่ ชายขวัญนะครับทีนี้
สวัสดีครับ
อ้าวอ้าว เอาเลือกลูก เอานี้ก็ได้อ่ะ
ใหญ่ๆ
ใส่ถุงมือ
มือครับ
เดี๋ยวจะแพนกล้องให้
เราถ่ายยังเนี่ยถ่ายยังเนี่ย
ว้า ถ่ายแล้วถ่ายถ่ายยาวเลยต่อจากพี่ไปเลย
ถ่าย อ๋อ
โอ้โหเก็บเปลือกได้สวยมากครับผมพี่น้องเก็บเปลือกได้ดีมากเสร็จแล้วก็แค่นี้แหละ
อันนี้เราก็ดูแลความสะอาดเราเองครับ
อ่าลองดูเอาเอาเอาขั้วไว้นะ
อ่ะ
ทำแบบเอาขั้วไว้
อ๋อนี่มันคั่วอยู่ฝั่งนี้ลืมลืมไปครับ
ดูเอาดูเอาใครอยากได้เป็นสามีนะครับคิดแล้วคิดอีกนะครับดูไว้เลยครับ
ดูเอาเลยครับ
อ๋อกล้องมันตัดดีกว่า สิบนาทีมันตัด มาทำใหม่ตรงนี้อ่ะไปเรื่อย
อันนี้ออกด้วยนะ
ทำไป สบายใจไหนทำไป
เดี๋ยวมันเลอะ ขนาดแบบนี้ดีกว่าครับ ทำประจำก็จะคล่องครับ อันนี้แบบ ลวกๆครับ แต่อร่อยครับ
บอกยังไงก็อร่อย
<laughs> ทำแบบลวกๆแต่อร่อยครับ อืมถนัดคนละแบบครับ
มันเปลือกมันเหลือเยอะจังนะ
<laughs>
ไอ้ปอกยังไง
บอกเหมือนมะม่วงเลย
เอา เอาที่สบายใจ
ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ โควิดระบาด ออกไปไหนมาไหนก็ใส่แมส รักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ไม่มีใคร ดูแลสุขภาพให้เรานะครับเราต้องดูแลตัวเองครับ เพราะว่าเราอยู่คนเดียวมากินแล้วครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากครับ นี่ก็มีเฉาะครั้งแรกในชีวิตนะครับ เดี๋ยวดูตามันก่อน มันจะมองดูยายหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อมองมองอยู่ครับ <laughs> ไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อ หลักๆเราก็เน้นความสะอาดครับถ้าไม่สะอาดลูกค้าก็ไม่ซื้อ ความสะอาดเน้นความสวยงาม
ทำอะไรอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ เออ
มันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างครับมือใหม่
เอาที่สบายใจ
อืม
นั่น แม่ มันใช่ไหมนั่นน่ะดูตัวอย่างดิ
เออทำไมไม่ตรงเลย
ใช่ไหมเนี่ย
จะตรงครับ
เอาที่สบายใจ
ผมว่ามันต้องไปทีนี่นะ
นะ
ตอนนี้เอาปนนี้ไปก่อนครับ ก็ถือว่าทำกินเองก็แล้วกัน ถ้าทำขายคงไม่ได้ขายแล้วครับพี่น้อง
ตาเรือเพียบเลย
โอ้ยช้ำไปแล้ว มือหนักไปหน่อยครับ
มันต้องใช้ปึ๊ดแรงเสยเลยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแต่ว่าต้องฝึกที่ชำนาญหน่อย
เออ ครับ
นี่เขาเรียก ความการทำนาน ทำให้เกิดความชำนาญ
ทำบ่อยๆแล้วก็ชินครับ อันนี้ยังไม่ชินเท่าไหร่ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ เนื้อมันก็จะเละ ถ้าเราทำ ไม่นิ่งไม่เป็นมืออาชีพครับ แต่เขาปอกขายนี่สวยนะครับ มันจะมี
อันนี้ลองเทียบกับพี่ดิ
<laughs> อันนี้เปรียบเทียบกับเราเอง
ลองเทียบกับพี่ดิอ่ะ
คนละอย่างเลย <laughs> ตาเรือเพียบเลยครับ <laughs> ต้องเล็มๆหน่อยเหมือนลูกอะไรก็ไม่รู้กัน
ไม่เป็นสับปะรดเขาเรียก
<laughs> บางคนก็ย้อนนะถ้าลูกใหญ่ๆหน่อยอันนี้ลูกมันเล็กครับมันทำยากครับ
เล็กที่ไหนลูกเบลอเลย
ถ้าผมทำขายเดี๋ยวคงไม่ได้ขายแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวมีแข่งปอกสับปะรดด้วยนะ นี่ครับพี่น้องลูกลูกที่ทำ ที่ทำแบบถูกวิธีนะครับต้องแบบนี้นะครับ มันจะต้องแบบตาแทบไม่เห็นเลยแหละเอาง่ายๆนี่
อืม อ๋อ
มาเอามาโชว์ดิ เอามาโชว์ดิอ่ะมานี่
เด็กตูดยังขึ้นเหลือตูดอยู่ครับ
นี่ครับพี่น้องครับเหลือเหลือทุกอย่างครับ
ลายยังกับในรถแท็กเตอร์ครับ
อ่า ใครใครอยากเป็นน้องเขยผมนะครับมา คิดคิดก่อนนะครับ ดูขนาดมันไม่มันไม่แก้ผ้าเลยเนี่ยผู้หญิงก็ไม่แก้ผ้ามันเอาเลยเนี่ย
เออ
อ่ะโอเคไม่เป็นไรทุกอย่างมีการฝึกฝนได้ไม่เป็นไร นะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างอ้าวลุกนี่ลุกเอาละ
สวัสดีครับพี่น้องบองโอนกุบกุบคะเนีย ลาจากพี่น้องสำนีแล้วครับ ขอหอมปากหอมคอ มือสมัครเล่นก็ได้สำนีแล้วครับ แต่มือโปรเขาก็สิดีเนี่ยครับ ไปแล้วครับ
โอเค นี่นะครับ มือใหม่นะครับ ทุกอย่างมีการฝึกฝนนะครับ ผมทำมาบ่อยแล้วเมื่อก่อนเนี่ย <laughs> ก็เลยพอจะจำได้ อันนี้เพิ่งมาทำนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็คือขายไม่ได้นะครับ กินก็ไม่น่ากินด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเราฝึกฝนกันได้ เปลือกยังอยู่ครบนะครับไม่ต้องกลัวตาเพียบ อันนี้ก็คืออันนี้ก็แบบที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย อันนี้คือแบบผิดอันแรก อันนี้ก็คือแบบที่ถูกต้องนะครับผมแบบต้องมาแบบนี้ตามตามันตามมันมาแบบนี้ บางทีมันมาซ้ายมาขวาแล้วแต่เราดูเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินสับปะรดต่อกัน สวัสดีครับ